ถึงแล้วครับ เมืองคนบาป ลาสเวกัส แม่งก็สร้างเมืองนี้จากทะเลทรายเลยนะฮะ
อืม
จากไม่มีอะไรเลย ในที่สุดความฝันของผมก็เป็นจริงกับการมาเหยียบ WSOP World Series of Poker เป็นครั้งแรกในชีวิต สองพันยี่สิบสี่ คือปีนี้ฮะ ตื่นเต้นอยู่นะ รายการแรกที่จะลงก็คือ อีเวนต์ สี่สิบสี่ นะครับ สองพัน ดอลลาร์ No Limit Hold'em จริงๆ ไม่คาดหวังอะไรมากนะฮะ คาดหวังให้มีตังกินข้าวในมื้อต่อไปก็พอ เพราะว่าค่าครองชีพที่อเมริกาค่อนข้างแพง มาดูกันว่าผมจะได้กี่มื้อ หรือจะไม่ได้เลยสักมื้อ <laughs> ไป นี่รออะไร รอโต๊ะ รอ seat one six three six five
วันนี้เราจะลงอีเวนต์ สอง เค ครับ เป็นอีเวนต์ สี่สิบสี่ ที่ buy-in ประมาณ สองพัน ยู เอส ก็เป็นอีเวนต์แรกครับ ต้องบอกว่ารอบนี้อีเวนต์แรกเราไม่ได้เล่นตึงๆไง เราก็มาอีเวนต์แบบ side event ก็เลยยังไม่ค่อยกดดันมากครับ ซึ่งความกดดันมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนใกล้ๆ main event ตอนนี้ก็ชิลครับ แล้วก็ลงมาเรียกว่า warm up warm up ความคาดหวังรวมๆ เอาจริงๆนะ คือใครก็อยากชนะ main event เท่านั้นแหละ แต่ว่ารอบนี้คือผมขอแค่bracelet เดียวก็ถือว่าจะได้ทำลายสถิติทันทีว่าได้bracelet คนแรกของประเทศไทย สอง เค Event ไปกันเลยดีกว่า Yellow เจ็ดหกสี่ seat เก้า
Can I see your photo I D or passport, please? Thank you. Good luck to you. They'll take care of you right there.
อีเวนต์แรกนะครับ เอ่อ อีเวนต์ ทู เค No Limit Hold'em bust เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คงจะไม่ re-enter แล้วนะครับ เลเวล เลเวลเจ็ดละ จริงๆ re-enter ถึงเลเวลเก้า แต่ก็เข้าไปตอนนี้ก็มีประมาณ สามสิบ Big Blind ก็เลยไม่ได้ค่อยอยากที่จะ re-enter เท่าไหร่ วันนี้ก็รู้สึกเล่นแบบปกตินะครับ มี hand สำคัญก็คือ ยู ที จี เนี่ยเขาเป็นแบบเหมือนคนอเมริกันแบบทั่วไปเลย Sizing Preflop เขาจะแปลกๆหน่อย แล้วก็ แบบดูแบบไม่ไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ยเขา open jam เลย ยี่สิบห้า big blind ที่ UTG หมอบมาถึงผมที่ big blind มีคู่ สิบ ก็เลยคิดว่าต้อง call นะครับ ถ้าคู่ เก้า อาจจะอาจจะยอมยอมหมอบคู่ เก้า คู่ แปด อาจจะหมอบไป ก็จะ call ด้วยคู่ สิบ คู่ jack Queen King Aces น่าจะ call ถึง Ace Queen off อะไรประมาณเนี้ยเราก็ call ไปเขา open jam คู่แหม่มคู่ Queen open jam เลย ยี่สิบห้า big blind ก็บอร์ดมาก็ไม่มีอะไร เราก็พ่ายแพ้ไป แล้วก็เหลือเหลือประมาณเหลือชิปประมาณ แปดพันอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็หมอบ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 จนจนเหลือประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อย นี่ก็คือ สี่ จุด สี่ จุด สี่จุดเจ็ดห้า big blind อะไรประมาณเนี้ย ก็มี plus one open มา ผมมี เก้า jack suited สี่ big blind ก็คิดว่าพอละ ก็เลย jam สี่จุดเจ็ดห้า big blind ไป เจอ A jack suited นะครับเอ่อบอร์ด jack เก้า X แล้วก็ไม่มีอะไร จบไปละ อีเวนต์แรกของ WSOP ไม่เป็นอย่างที่หวังกะว่าถ้า cash ตั้งแต่อีเวนต์แรกกำลังใจนี้มาเพียบเลย ถ้าท้อแต่วันนี้ที่เหลือจะทำยังไง หรือหนีกลับบ้านดี ไปหนามบินดีกว่า วันแรกของผมนะครับที่ WSOP สองพันยี่สิบสี่ ก็แตกพ่ายไป ไม่เป็นไร เป็นแค่วันแรกเท่านั้น
No, no, no music. Played this game so well. You gotta just show your hand. Like magnet.
วันนี้ผมเล่นรายการที่ สี่สิบสาม นะครับ มันเป็น mix version ของ Omaha Hi-Lo ที่มีเกม สาม แบบก็คือมี Limit High Low มี Pot Limit High Low ที่ทั้งคู่เป็น สี่ ใบนะครับ แล้วก็มีเอ่อเป็น Pot Limit เป็น ห้า ใบก็จะ action กว่า ก่อนซีรีส์นี้ผมไม่เคยเล่นเอ่อเกมนี้มาก่อนเลยแต่ว่ารู้กฎแล้วก็พอซีรีส์นี้มันมีบางวันที่ว่าง แล้วก็อยากจะพักจาก Hold'em ก็เลยฝึกแบบรายการพันห้าร้อยเหรียญเท่านี้เหมือนกัน แต่ว่าของแต่ละเอ่อเกมพวกนี้ผมลองอย่างละ bullet ทั้งทั้ง สาม เกมเลย แล้วก็เกือบ cash สองอันไม่ได้ cash แต่ไม่ได้ cash สักอัน แล้วก็พอมันมีเวอร์ชันรวมหลังจากที่ได้ฝึกมา สาม รายการแล้วก็รู้สึกว่าที่ทำได้ดีขึ้นเยอะครับ ยัง make mistake อยู่ก็คือเรียนรู้ไปด้วยเล่นไปด้วย แต่ว่าวันนี้ก็คือทำได้ดีที่สุดแล้วครับ ก็คือได้ที่ สามสิบห้า ออกจาก แปดร้อยห้าสิบสาม คนก็ค่อนข้าง happy ก็จริงๆ ก่อนที่ออกนี้ก็โดน bad beat หลายตาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่variance มันสูงอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ mistake ที่เราทำมันคือเลเวลก่อนหน้านี้ทำให้เรา short stack แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาไกลก็สนุกดีแล้วก็เอ่อจะคนละ mood กับกับ Hold'em เลย เพราะว่า Hold'em มันจะเร็วอันนี้มันจะค่อนข้างช้าค่อยๆคิดอะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
เป็น Factory ช็อกโกแลต Factory
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยง
ที่ข้าวซอยในเวกัส
ข้าวซอยข้าวซอยเวกัส
อ่าเพราะว่าผมไปวอลมาร์ทแล้ว ผมไปตั้งหลักเอาแบบกาต้มน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว
เออดีนะว่าไปวอลมาร์ทมาก่อน
เออ
เพราะว่าอย่างน้อยเอานี่ก่อนแต่ Costco นี่แบบอย่างใหญ่เลยนะ แล้วเป็น member แล้วถึงจะแบบเรานี่เลยเราลุยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วน่าจะชอบ โอเค สาวๆขนมก็เยอะ มีจูขนมก็เยอะเยอะ คนก็กลัวโดนแซงจริงนะขนาดพี่ยังเคยเจอเลยคู่หนึ่งอ่ะเออที่ position มันออยเลย ถ้าเราไม่อยากจะไป flip แรกๆนะ เราก็ไม่ต้องนั่น แล้วก็ดูที่ว่า buy เท่าไหร่ด้วย ถ้าเราคิดว่า buy เนี่ยน้อยแล้วเราจะ flip กับเขาก็ flip ไป เพราะว่าบางทีเราต้องการชิปเยอะๆเลยตั้งแต่แรก แต่ถ้าเกิดมัน
ครับ
buy-in มันสูง เราไม่ต้อง flip เราใจเย็นๆ เดี๋ยวรอให้นัดมีการดูปรับดูอะไรแล้วค่อยเล่นก็ได้ เพราะว่าพี่จะแนะนำอย่างนั้นมากกว่า
อืมแต่ผมก็หมอบมาหลาย
อืม
orbit แบบหลายเลเวลแล้วไม่ค่อยมี hand เล่นหรือว่าคู่สิบนี่ก็เป็นแบบ คือมันก็เป็น bottom calling range ของผมนะ
อืม
ก็เลย call ไปผมก็คิดว่าไม่ได้แย่อะไร
หมายความว่าถ้าสมมติเรามีชิปเยอะอะแล้วคนกลัวนั้นอะเรา pressure เราเล่นแบบ three bet hand อะเราก็เล่นได้กว้างมากๆตอนนั้นนะ
ใช่ ใช่
อยากให้มีชิปนะ ถ้ามีชิปหน้าเกมเราเลย
จริง
เกมเรา
ก็ทุกคนอ่ะเวลาไปปุ๊บพี่ดูกันใหญ่เลยโอ้ยเออเดี๋ยวสักวันสักวัน
ครับสนุกสนุก
ความที่เราอยู่อยู่ที่นี่อะไรมันก็มาแล้วก็สบายอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยแบบขวนขวาย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพอเห็นคนไทยไปเยอะๆอยากไป
สนุกครับไต้หวันเดี๋ยวเดือนเก้าเรามีไต้หวันนะครับ
อยากไปเที่ยว อืมเดือนเก้าเย่
ใช่ครับ เดือนเก้า
คือขอ ขอให้ได้แชมป์ เอ พี ที ทีได้ปะ
เอพีคลาสสิกอยากได้เหมือนกัน
อืม
แล้วปรับโลด้วยนะ
ยังไงก็หมด
หมด <laughs> ปรับโลไงก็หมด
เราก็เลยต้องซื้อของไปประทังชีวิต โรงแรมเรากาน้ำร้อนก็ไม่มี ตู้เย็นก็ไม่มี คืออะไรไม่มีอ่ะ เราซื้อให้หมด ถามว่าทำไมเราซื้อเยอะจัง คิดซะว่า หนึ่ง buy-in เพื่อความอยู่รอด
นี่คือขายเป็นล็อตด้วยนะ
ข้าวหมูกระทะครับ
เอาไปขายต่ออย่างเงี้ย
ยี่สิบดอล
อันนี้เขาจะให้สตรอเบอรี่มาด้วยป่ะครับเนี่ย หรือว่าแค่โฆษณา
ไม่ไม่ไม่พี่ว่าเนี่ย healthy หน่อยนะแพงขึ้นหน่อยนึงสักอันหนึ่งอันนี้แนะนำไม่รู้อร่อยเปล่านะไม่อร่อยก็โทษทีกินให้หมดเถอะ
สักอันเนาะ ได้ครับ <laughs> ไม่อะไรก็โทษที
<laughs> เพราะพี่ไม่เคยกินแต่น่ากิน
เออเป็นฟักทอง
อืมอันเนี้ยดูดีเลยล่ะ ดู healthy สุดแล้วอันนั้นมีแต่น้ำตาลดูน้ำตาลด้วยนะจะได้อ้วนๆกับเมืองไทยอ้วนๆน่ารัก
ไป แล้วก็นม ใช่ <laughs> ซื้อนม อ่ะ เอาไปสอง โห จะขนขึ้นห้องไงวะ
แต่ถูกกว่าข้างนอกเยอะ ถูกกว่าเยอะ ซื้อแล้วก็ซื้อให้คุ้มน้ำเนิ้มเงี้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอยากซื้อก็มาอีกเออมา อีกอย่างหนึ่งมันถูกจริงอะไปข้างนอกนะก็ หาอย่างนี้ไม่ได้ก็น้ำก็ได้สี่สิบขวดอะซื้อขวดเดียวได้สี่สิบขวด
ไปข้างนอก จริงสี่สิบขวดสี่สามสองร้อยยี่แล้ว
อ่าฮะใช่ ใช่ไหมแค่นี้ก็พอแล้ว
มันมันโหดไปนะ น้ำสามดอลนะ
ใช่
อ๋อ บอกว่า big chip big show
Big Chip Big Show
หรือจะใส่ไปสักหมื่นดอลนี่คือ รำถวาย คือรำถวายเลย แต่ถ้าแบบทีละดอลก็ค่อยๆเปลี่ยนท่าไป อยู่ในนั้นนี่สองคนป่ะหรือคนเดียว
Hello there.
Hello.
So, put these in your pocket.
Okay.
We don't care about those. Show me your pretty picture. Damn, it looks just like you.
<laughs>
Oh, oh, excuse me.
Sorry.
Excuse me. No, no, I'm sorry. Mine, let's see, Paris. Oh, whoa, whoa. Okay, you, table ninety.
อ่าฮะ
Go straight to table ninety.
ลงรายการ อีเวนต์ สี่สิบเก้า ครับ ทรี เค Freeze Out นะฮะ รายการที่ สอง ผมที่ WSOP แห่งนี้ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง คือมันเป็น Freeze Out ก็คือไม่มี Re-entry ก็เลยกล่าวว่าแบบเออลงสักเลเวลกลางๆเลเวลสี่อะไรประมาณนี้ หวังว่าจะเข้าสู่ Day ทู ให้ได้แปดสิบ เก้าสิบ Sixty-five.
Not really. I mean, the last time I played was five months ago. It was only one table.
Black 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 หกสิบห้า
หกสิบห้าไปทางไหนวะ
Eighteen hundred.
เอาครับเบรกแรกเราก็ต้องบอกว่าเบรกแรกเราไม่ค่อยมีไพ่เล่นเท่าไหร่นะ มีแบบ A King แล้วเขามี take ไงเรากินปุ๊บเราก็กิน preflop มาหมื่นกว่า ถือว่า stack เริ่มต้นสี่หมื่นกินมาหมื่นกว่าไม่ได้เยอะครับ แล้วก็มี hand เล่นแบบติดทริปเออหนึ่ง hand ก็กินไม่เยอะ เพราะว่าแบบเขาไม่ call เออแล้วก็นอกนั้นก็ไม่ค่อยมี hand ก็มีไป bluff มาสอง hand ก็ take pot ที่ take pot มามี bluff สองแล้วก็ value สองครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีไพ่เล่น แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราพยายามเราเจอจุดอ่อนบางคนแล้ว อย่างคนขวามือเราสองคนได้ปะจุดอ่อนเขาคือแบบ c-bet ตลอด c-bet เก่งมาก เวลาเราเล่นน่ะเราแค่รอไพ่ติดเราให้ปล่อยเขาแบบ bet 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 เราก็มีหน้าที่แบบรอจังหวะแล้วก็กินเขา raise เขา min raise เขาอะ
Oh, my wallet. And I was like,
Doing that, that if there's only going to be thirty-five, forty percent of
that's online and then he got a flight.
fifty fifty bucks.
Really?
Yeah.
Oh, yeah. It must be slightly different.
But I,
<laughs> Isolate.
yeah, yeah. You and realistically, how many people are
ยังไงนะ
ลงแล้วครับ
Eight, nine, ten, four, five, six, seven, eight, nine, ten, three, four, five, six.
วันนี้เล่น สามพัน freeze out ก็ตอนนี้ ไอ ที เอ็ม แล้วเหลือแบบ ร้อยแปดสิบเจ็ด คน จริงๆ ไอ ที เอ็ม ร้อยแปดสิบแปด แต่ว่าเมื่อกี้ก็แบบ delay นิดนึง ก็ตอนนี้เรามีชิปประมาณ สองแสนหกหมื่น เนาะซึ่ง average ประมาณ สองแสนหกหมื่นแปดพัน ก็กลับมามีประมาณ ยี่สิบหก big blind ครับ hand ที่ค่อนข้างสำคัญช่วงที่ blind มันยังประมาณ พันห้าร้อย สามพัน อยู่คือตอนนั้นผมเริ่ม hand มีประมาณ สามสิบห้า big blind นะครับ ก็ Rampage ที่น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วที่เขาเป็น blocker ด้วยเขาเปิด cut off ครับเป็น หกพัน เขามีประมาณแสนห้า small blind เขามีเจ็ด off suit ซึ่งเขาเปิดมาสองใบจาก cut off มันทำสองท่าแหละผมไม่เหมาะผมก็ต้อง three bet ไพ่นี้มันไม่ได้ดีพอที่เราจะแค่ call เพื่อที่จะเห็น flop แบบสาม way อะไรเงี้ยครับ เลือกที่จะ three bet ไปที่ สามจุดห้า x ก็คือเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วเขา call คราวนี้ flop มันเปิดมาเป็น A สิบ สามโพดำสองตัวผมมี A เจ็ด แล้วก็มี เจ็ดโพดำทั้ง A กับ สิบ เป็นโพดำซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าโอกาสเขาซื้อสี่มันน้อยลง เพราะถ้าเกิด สิบ ไม่ใช่โพดำก็อาจจะมีพวกแจ็คสิบโพดำแหม่มสิบโพดำคิงสิบโพดำเยอะอะไรเงี้ยครับก็ผมก็เกมแบบ standard ตรงกลางมี สี่หมื่นแปดพัน ผม bet หมื่นสองเพราะว่า A มันดีสำหรับเราอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องแบบ bet เยอะถ้าเกิดว่าเรา bluff ให้เขาหมอบพวกแบบ queen เก้า suit เก้าแปด suit อะไรเงี้ยแล้วก็ bet หมื่นสองบางคนที่เขา call แต่ว่า turn มันตกเป็นโพดำเป็นห้าโพดำครับซึ่งไพ่ผมมันก็ ในใน range ผมมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี เพราะว่า เวลาที่ผมมีสามห้า big blind ไพ่ suit ผมจะ call จาก small blind เยอะดังนั้นแบบ range ที่มันเป็นแบบ flush card มันน่าจะดีสำหรับเขามากกว่าอะไรเงี้ยผมก็เช็คไป ครับแต่ว่าผมเช็คเพื่อที่จะ call นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะแบบรับพวก king queen off suit king โพดำหรือว่าพวก queen jack suit แบบ backdoor flush draw อะไรอย่างเงี้ยได้เขาเช็คกลับ คราวนี้ river มันเบิ้ลตัว สาม มันค่อนข้างดีกับผม เผื่อถ้าเกิดเขามี เอ แปด suit เอ เก้า suit ผมก็แบ่งแล้วไง คราวนี้ตรงกลางมี เจ็ดหมื่นสองพัน ผมก็เลยคิดว่าผมจะบล็อกไปที่ หมื่นแปดพัน เพราะถ้าเกิดสมมติผมบล็อกด้วยไพ่แบบ Queen Jack off อย่างเงี้ยผมก็คงแบบไม่ต้องการที่จะ bet เยอะเพื่อให้แบบ คู่กลางๆ หรือว่า King High backdoor flush draw หมอบอะไรเงี้ยผมก็ไปที่หมื่นแปดเขาก็คิดอยู่นานพอสมควรคือผมกลัวอย่างเดียวกลัวเขา shove ก็ไปที่หมื่นแปดแล้วเขาก็คิดนานพอสมควรคือรู้แค่เขาไม่ shove แล้วเขาหมอบก็โอเคก็อาจจะไม่ได้ value เพิ่มจากจาก สิบ เอ็กซ์ แต่ว่าก็ก็ยังชนะ pot นั้นแล้วก็ทำให้เราแบบเข้า ไอ ที เอ็ม ได้ครับ
Payout six oh seven. Yep, there you go.
ชอบมากเลย ตู้เอ่อพิมพ์ตั๋ว คือเอาเงินไปไว้ในระบบก่อน แล้วสมัครออนไลน์เลย แล้วก็มาปริ้นตั๋วตรงนี้ไม่ต้องยืนคิวที่แคชเชียร์อ่าเล่นรายการ ห้าพัน six max ก็หมายความว่ามีแค่ หก คนต่อโต๊ะ ห้าพัน เหรียญ ถ่ายไว้นะ เดี๋ยวพี่จะลืมโต๊ะ ตอนเบรก
โต๊ะอะไรครับ
สิบสอง สี่ สิบสอง สี่ หมดเลยครับ
ก็แบกซะเลยดิ พัชรวงศ์วิชิต
Player ครับ
No, no need it. Just name and white, white for him.
Fish ไม่เคยเจอ bag เพิ่งได้ครับเพิ่งได้ถุง
ผมก็อยากได้ถุงมาก
โอ้เหนื่อย เหนื่อยมากเลยง่วงนอนมันสามชั่วโมงแล้วเนี่ย อ่ะ เกือบตกรอบ สามสี่ ครั้งเลยครับ All in แล้วก็โดน call หรือเขา All in แล้วก็เรา call ก็แบบ สามสี่ ครั้งแล้วมั้งคือคือโอกาสตกรอบสูงมาก ๆ เลย starting ห้าหมื่น ตกจนถึงเหลือหมื่นสามมั้งถ้าจำถูกเหลือหมื่นสามแล้วก็แบบ น้อยกว่าห้าหมื่นเกือบทั้งวัน แล้วก็แบบเออ สู้สู้สู้จนถึงแบบตอนตอนจบมีแสนสามโชคดีมาก มี All in คู่สิบเจอ Pocket Queen เขา turn set เรา River Straight อ่าลุ้นจริง ๆ นะครับ แล้วอ่าเราหวังว่าจะได้ bracelet ปีนี้นะ ก็ up and down เอ่อกลับมาที่เดิมแสน แสนสามมี all in บ้างตอนตอน สิบ นาทีสุดท้ายแพ้บ้างชนะบ้างอะไรครับ เรื่องปกติ
Payout five twenty.
Up and down ตลอดก็โชคดีที่ min cash อ่าที่จริง ร้อยยี่สิบสาม คน in the money ผมได้ตำแหน่งอะไร เก้าสิบหก แต่ก็เงินเท่ากันหมดแล้วครับ และ hand สุดท้ายผมอยู่ Big Blind under the gun เปิดปุ่ม call ผม call อ่าเจ็ดแปด off flop jack เจ็ดแปด แล้ว under the gun c bet เรา check raise เขา all in เขา call เราเรา flop two pair แต่ว่าเขา flop straight แล้ว
รายการ Millionaire Maker ครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็โอเคได้ double ที่ buy in ไป
จากประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย คนโดยประมาณ
ได้ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม นะคะ
ได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครับ ตอนนี้รายการนี้น่าจะเหลือพี่ท็อปแท็บคนสุดท้ายแล้ว ต้องฝากเชียร์ครับ พี่ท็อปแท็บมี สี่แสน ตอนนี้ดีมากด้วย
Players, congratulations! You're all in the money! All right, players, I'm going to give you some very, very important information.
ไม่เกาะไม่มีอะไร
Once you unfortunately get eliminated from this event.